ถ่ายเห็นปะ
ฮะ
ถ่ายเห็นปะ
เห็นเอา
เลขเลขเดินปะ
เลขอะเดิน
เอ๊ะ
แต่ปลาไปไหนแล้ว
นี่อยู่นี่
อยู่ไหม
เห็นปะ
อยู่ใช่ไหมปลา
กายเหรอ
โห
ปากกายปากกาย gripper มาวะ
gripper อยู่ เอ้ยแต่ตรงเนี้ยน่าสน
อ่ะถ่าย
ถ่ายปลาใช่ไหม
ถ่ายเห็นคันเห็นปลาอะไรก็ได้ เอ๊ะ ดีไหมครับ ไอ้คีบเป็นไหม
ไม่เป็นอะไรคีบยังไง
เดี๋ยวพี่คีบเอง
เดี๋ยวจับจับอันนี้ให้
มา โอ้ สามโลกว่า
ฮะ
สามโลกว่า
สามโล
อ่ะ
ตกลงเอาไหมตัวเนี้ย
จะปล่อยหรือจะเอา
อะแล้วแต่พี่อะ
มาเดี๋ยวปลดเบ็ดให้มันก่อน เอ้ยครีมไปไหนวะอ๋อ
ตกลงปล่อยหรือเอา
จะกินวะนะเดี๋ยวโทร
ถามเจ้
เออเดี๋ยวมา อ่ะไอถือก่อน
อ่ะ โอ้ยแฮล แฮลจ้าจ๋า